สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับวิญญาณคนสร้างตึก ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 2แล้วนะครับ ยังไม่ทันที่คำพูดจะจบลงเสียงดังสนั่นก็กลบ ทุกสิ่งทุกอย่าง แผ่นดินไหวที่ไม่มีใครคาดคิดได้เริ่มต้นขึ้น และจบลง พร้อมกับชีวิตของใครหลายคนรวมทั้งสามหนุ่มที่กำลังวางแผนจะกลับบ้าน อย่างคึกคัก เหลือไว้แต่เพียงเมฆเพียงคนเดียวในกลุ่มจากหมู่บ้านเดียวกัน ที่เขาหนีออกมาได้ เขาไม่รู้ว่าบุญหรือกรรมอันใดทำให้เขารอด เงื้อมมือ มัจจุราชออกมาได้อย่างบุดหวิด เมื่อห่อกระดูกของสมัยเสมอและเดชา ถูกนำกลับมาถึงบ้านโนนคำใต้ พ่อแม่ญาติพี่น้องร่วมกันทำบุญบรรจุอัฐิ ไว้ในช่องเล็กๆที่กำแพงวัดท้ายหมู่บ้านอย่างหงอยเหงา ตอนนั้นแดดยามสายแผดแรงกระทบลงบนหลังคาศาลาวัดที่มุงด้วย กระเบื้องเผา ผสมผสานกับเสียงจิ้งหรีดร้องตามพุ่มไม้ข้างกำแพง กลบเสียงสายลมที่พัดเอื่อยผ่านลานวัดฝุ่นคลุ้งตลบ วัดบ้านโนนคำใต้เป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านต่างคุ้นเคยเป็นอย่างดีเสมือนเป็นอีกบ้านหลังหนึ่ง อันเป็นที่อบอุ่นของทุกคนในชุมชนแห่งนี้ บนศาลาไม้ยกพื้นสูง ผู้คนชาวบ้านแม้ไม่ใช่เครือญาติโดยตรงก็มีน้ำใจมา ร่วมกันทำบุญอย่างพร้อมหน้า ในฐานะคนหมู่บ้านเดียวกัน เสื่อผืนใหญ่ถูกปูเรียงกันหลายผืน พระภิกษุสงฆ์นั่งเรียงอยู่เบื้องหน้า บนเสื่อมีขวดโหลบรรจุอัฐิ ของสมัยเสมอและเดชา โดยมีแม่ของเสมอ ที่เพิ่งหายจาก ป่วย นั่งร้องไห้เบาๆสะอึกสะอื้นอยู่เสื่อผืนหนึ่ง เมฆนั่งอยู่ใกล้ๆมือของเขาเอื้อมไปแตะ เบาๆที่หลังมือแม่ ของเพื่อนตอนกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เขาไปดีแล้วแม่ เขาเอ่ยเบาๆทั้งที่ในใจยังปวดร้าว พระครูคำแปงเจ้าอาวาสชรากล่าวธรรมเทศนาเสียงทุ้มหนักของท่าน สะท้อนในศาลา เสียงที่เอ่ยถึงบุญกรรมและความไม่เที่ยงของสังขาร ไม่ว่าใครก็ตามต่างพร้อมที่จะตายดับได้ทุกเมื่อ คำสอนของท่านทำให้ผู้ฟังหลายคนหลุบตาลง บางคนยกชายผ้าขาวม้าขึ้นซับน้ำตา ชีวิตบ่มีหยังแน่นอนดอกญาติโยมเอ้ย เมื่อวานเฮายังยิ้มให้กันอยู่ มื้อนี้ก็เหลือแต่ฮอยความทรงจำเก่าๆนั่นละ บุญที่เฮาทำไว้ในวันนี้บ่แม่นแค่ส่งวิญญาณของพวกเขาขึ้นสวรรค์ แต่ยังเป็นแรงเป็นแสงนำทาง หัวใจของคนที่ยังอยู่คือพวกเขานี่ล่ะ บ่ให้หลงทางไปในความโศกเศร้าจนเกินไป เมฆก้มหน้าฟังเงียบๆมือของเขากำเส้นด้ายสายสิญจน์ที่โยงจากขวดใส่กระดูกเพื่อนๆ ไปยังมือพระ เมื่อพระสวดจบเสียงฆ้องก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณให้เริ่มนำขวดอัฐิไปบรรจุในช่องกำแพงวัดด้านทิศตะวันออก กลิ่นควันธูปลอยเอื่อยคล้ายจะคลุกเคล้าเข้ากับกลิ่นดินกลิ่นฝนและบรรยากาศของงานเทศกาลสงกรานต์อันเศร้าสร้อยในปีนี้ เมื่อกระดูกทั้งสามถูกไปวางลงในช่องของแต่ละคนเรียบร้อยแล้ว ญาติก็พนมมือกล่าวคำว่าสาธุ แม่ของเดชาเอ่ยเสียงเบาๆว่า ไปดีเด้อล่ะเอ้ย อย่าห่วงข้างหลังเลย ขอเจ้าจงไปสู่สุคติสุคติ บ่ต้องจองเวรจองกรรมผู้ใดดอกเด้อล่ะเอ้ย เมฆไม่พูดอะไร เขาเอาแต่นั่งนิ่งมองช่องกำแพงเหล่านั้น ราวกับมันคือประตูสู่โลกอื่นที่ไม่มีวันหวนกลับ แต่ถึงกระนั้นในความรู้สึกของเขา มันเหมือนกับว่าอัฐิของเพื่อนๆ ยังขยับเขยื้อนราวกับสัญญาณชีพของสิ่งที่ยังมีชีวิต กรุณาติดตามในตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณา ติดตาม สวัสดีครับ